ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องผลไม้ที่ห้ามถวายพระนะครับ หนึ่งเลยครับละมุดเชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมักไม่โดดเด่นปิดๆซ่อนๆนะครับสองมังคุด เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ ไปไม่ถึงที่สุดมันจะคุดๆด้วนๆไม่โดดเด่น สามพุทราเชื่อกันว่าทำอะไรแล้วได้ดีในช่วงแรกๆนะครับ ช่วงหลังซาซา สี่ครับมะเฟืองเชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมันฝืดเคืองไม่อะไรก็อะไรสักอย่างนะครับห้ามะไฟเชื่อกันว่า เวลาทำอะไรแล้วมันจะเร่งๆรีบๆเหมือนไฟลนก้นนะครับ ไม่ได้คุณภาพหกน้อยหนา เชื่อกันว่ามักมีปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆจุกๆจิกๆอยู่เสมอนะครับทำแล้วได้ผลเพียงน้อยนิด เจ็ดน้อยโหน่ง เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วได้ผล สมบูรณ์เพียงน้อยนิดมีอุปสรรคไม่สมบูรณ์แบบ 8มะตูมเชื่อกันว่าทำอะไรแล้วไม่เจริญก้าวหน้า เช่นเดียวกับชื่อ ตูมอยู่ตลอดไม่ก้าวหน้า ไม่ได้ไกลนะครับ 9มะขวิดครับ เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมักจะเจอแต่อุปสรรคปัญหา วัสดุอุปสรรค อุปกรณ์หรือสิ่ง หนึ่งสิ่งใดไม่ครบขาด โน่นขาดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ